กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาตี๋สว่างจ้าเด้อพี่น้องจ้า ตอนนี้อยู่ที่ไหน ดาวอสิพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านบ่าวเอื้อบ่าวน้ำอีกแล้วจ้าสอนมาคงนี่พี่น้องมื้อนี้กว่า นะจ๊ะลำลามอยู่พี่น้องแต่ว่า มื้อเช้านี่พายุบัวลอยไข่หวานพี่น้องจ้ามาแล้วก็เพิ่นนอนได้นางอีกนะ คือทรงลมเย็น ลมเย็นแลอยากนอน นี่เขาจับมัดซะ นะจ๊ะแต่ว่ามันบ่ได้หล่นแต่ว่าเฮ้ยมันหล่นอยู่
บ่ได้โดน
บ่ได้โล่นเฮ้ยแต่เองปิดอันให้อ้ายมันหนักโพดเองอยาก
เพิ่นนอนลงพี่น้องเพิ่นอยากนอนคือทรงนะจ๊ะมีแต่กกดกๆพี่น้องเอ้ยอันขี้อันนั้นนะเอาข่าวนี้บ่
เออ
ขี้เลื่อย
เออคิดเรื่องเพิ่นเอาเขาให้
แล้วพี่น้องจ้าแต่กี้ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้มีผู้ใดได้คลิปพี่น้องเพราะว่ายังพายุไปไสก็ยากไปหากันก็ยากจ้า ก็นอนเบิดมื้อบ่เว้นแต่มื้อนั้นนะ จ้า แล้วก็เลยว่า
มันบ่ได้นอนเด้อ
มาหาเพิ่นพี่น้องซองเฒ่ากำลังสิต้มข้าวเปียกจ้านะจ้ามาต้มข้าวเปียกสู่เพิ่นกินมาเบิ่งพี่น้องว่าสิเพิ่นเฮ็ดอะไรกัน
เวีย
ไปจ้าพี่น้องจ้านี่คือผลงานของสุเพิ่นจ้าวันนี้นะคะเพราะว่ามันเสียงดังเลยเพิ่นบ่ถ่ายนี่คืออะไร นะคะไม่ใช่ที่คอกเป็ดคอกไก่แต่อย่างใดนี่คือ
มันคือแค่
แค่ หรือเตียงนั่นเองพี่น้องเอ้ย
เตียงนอน
เตียงจ้าเพิ่นนั่นเฮ็ด
เตียงไว้รับเพื่อนๆมาเล่น
เตียงฮักกะทาสีนี่ ทาสีเรียบร้อย
เบื้องตัวนี้ก็คันขึ้นก็คือซิบเบิร์ดกันมันสิลงแล้ว
มัน
เพิ่นก็เลยเอาแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยจัดหนักจัดเต็มพี่น้อง
ก็เลยต้อง ทำให้เรื่องต่าง
เวลาพันอยู่ไหน
<laughs> ถามว่าจ่ายสดบ่เซ็นจ้า
เส้นสร้าง
เส้นจ้าเส้นสร้าง
เซ็นจ้า
ค่าสร้าง
ไหนพี่น้องเตียงจ้าพี่น้องใหญ่แฮง
เส้นคาสางไว้
จักแมตรเฮ้ย
2 เมตร
กว้าง
50กับเมตร 80
ว้าว
กว้างกว้างเมตร 50ยาวเมตร 2 เมตรบ่
ความยาวนี่25ความกว้างน่ะเมตร 8 เมตร 8
ได้พี่น้องบักใหญ่เลยกูไว้เตียงนั่งเพราะว่าเพิ่นว่าหมู่มาบัดได้ละกา
ง่าย
อุ้ยเธอ
บ่พอกัน
ปัญญานะค่อยสิจูมาแล้วเขาให้กระตู้คุณแบบไปนางเบิงโซนพัก
เนาะมีความสุขอีหลีเนาะเฮ้ย
คัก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  ห่วย
นั่งเบิ่งจวนพักแต่ว่าบ่เจ้าสิโป่งเตียงอะมันมีบ
นี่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 ค่อยสิเป่งอะไรนี่นี่
่
แล้วก็
เออ
ลงมาหุงเลยเฮ้ย
ตัวว่าหันใดเฮ้ย
เออตอนกกมะฮุ่งนี่
บ่แล้วพับถึกแดดจังได้มาแป้นสิอันนั้นอีกพัดสิว่า
บอห้าวกระปุเอากระโปรงใส่ข้างกกมะฮุ่งเลย
บอ เฮา เทื่อว่าบานพูดกับเทื่อว่ามีเหล็กเสริมขึ้นไปมีโคกมีลาดขึ้นไป
บ่หาเล็กเฮ้ยไม้ไผ่นั่นแหละก็เอา
เนาะ
หญ้าเอาอันแผ่นสแลมนะมาขัง
คาสแลม
แต่นะสูกันแล้วว่าสิเฮ็ดตู้สวยๆ
บ่เด้อเบิ่งเด้อ
โอ้ย
เบิ่งเด้อ
เอาไม้ไผ่กับไม้ไผ่จ้ะ
เบิ่งเฮ้ย นี่พี่น้องจ้าบักใหญ่เลยจ้า
หนักเลย
นะจ๊ะ
คนเล็กไปดิ
พอดีกันเลยพี่น้องตัวนี้นะห้ามออกไปตัก หมอกซะตักอันนั้น <laughs> เตียงตัวนี้เตียงไม้ไผ่พี่น้องจ้าตัวนี้นะใหญ่แห้งพอดีเบิดกันอยู่พี่น้อง
ไม่จ้า
เหล็กจ้าเพิ่นบ่ได้เอาไม้แต่ย่างได้เพิ่นเอาโครงเหล็กเลยนะจ๊ะ
ไม่ว่าให้มันถาวรเลยนะ
เอาน็อตบ่เฮ้ยเออเนาะน็อตเลยเนาะ
เออนี่เอา
นะจ้านี่ก็แป้นนี่ก็เพิ่นก็ซื้อมาพี่น้อง
ดับไฟให้มันเด้อ
แมตเท่าใดเฮ้ยเขาขายเป็นแมตบ่
แผ่นละ 150
แผ่นละ150หรอ
ใช่แล้ว
นี่พี่น้อง เออขายอยู่ดอกเนาะ
พ่ออีเฮ้ย ลูกก็ให้พ่อโตนี่
อีกแล้วบอก
เอ้ย มาว่าจะต้มข้าวเปียก
เบิดจำนี่นะพี่น้องจ้าเบิดอยู่ 2,000 ปลายพี่น้อง
2,500เลย
2,500พุ่นจ้า
รวมค่าสร้างค่าสร้างบุกเกี่ยวได้นี่
บ่ได้รวมค่าสร้าง
โอ้
จ้าเลือดเลยเปิดเสือ
แต่ว่าเล็กเหลืออยู่ตัวหนึ่งสั่งเล็กมา4โตเหลือตัวหนึ่ง
แล้วตัวหนึ่งก็เอาไว้เท่านั้นแหละเฮ้ย
เอาไว้เพราะว่าอันจริงให้เพิ่น
จะสิเฮ็ดสารโต
เฮ็ดสั้นให้อยู่
สั้นหยัง
สั้นวางของ
เออแม่นได้
ได้พี่น้องเอ้ยฝากเบิ่งซอยเชียร์เด้
จ้านี่
อสาวเฒ่าก็ได้
กำลังทาสีพี่น้องจ้า
อยากได้นั่นอยากได้นี่เป็นครอบเป็นครัวจะไม่มันยาก อย่าเอาเด้อมึงนั่น
อยากได้อยู่ <laughs> ไปพี่น้องไปหาดังฟืนดังไฟข้างหม้อข้างอะไรไว้ก่อนพี่น้องจ้าจะมาเบิ่งอีกบาทหนึ่งเนาะ
เป็นครอบเป็นครัวกว่าสิเป็นเฮือนเป็นซาน
<laughs> จ้านะคะ มาจ้าพี่น้องจ้าคั่วไก่ก่อนเด้อพี่น้องจ้า
ฉันสิได้ฟังหอมให้อยู่บ่วะ
ว่าแล้วคั่วไก่คือไก่ตัวใหญ่นี่พี่น้องนี่จ้าโครงไก่อันหนึ่งจ้า
สบายดีจ้าทุกคน
จ้า
บ่มี
จักสีพากันเฮ็ดอีหยังเนาะ
เงินซื้ออันโตมันได้แต่โค้งมัน
แต่โอ้ยเราจะล่างเอา แต่โครงพี่น้อง
หนาวยุคปีแล้วนะ
โคก็กินไปเถอะ
โครงก็กินไป โครงละ25 บาทจ้าแต่
เอ้า
เอาแพงจังเลย
จ้า
มันได้ทำแค่20 บาทเอง
จ้า
อันนี้มาซื้อมันวันวะ
ซื้อมาตะบานาวา ต้องเข้าใจนะคะ
5 บาท 5 บาทก็เอาเด้อ
25 บาทแต่ว่าพังไทยเนี่ยบ่ฮอดซาวฉันเบิ่งนี่
เป็น 10บาทนะบ่เฮ้ย
10 กว่าบาทนี่บ่จ๊ะ
อาร์ต
พี่ฮะ
มันเป็น10 บาทนะบ่เฮ้ย
จักแหละพี่น้องสอบถามในโครงไก่ฟังไทยนี่จักบาท คอมเมนต์มาพังนี่
เขา ซื้อเป็นกิโลแล้วเขาก็ไปบดเธอปลาดุกกิน
โอ้ สลัดเสียวกับมีดตัวนี้มันเอามือซะนะ
ขับนั้นซื้อไปว่าสุนัขกิน ไก่สามไก่40ปลายมือเนาะเขาเลี้ยงขายไก่ส่วนเนื้อนี่ก็ เขาเลี้ยงพวกอาหารอย่างดี ทำไม่ได้บัตรลุบก็ลุบโพดลุบโพดด้วยบัตรไฟตัดนะ
เอาดีเลย
เขาเลี้ยงใส่
ดีเลย
โรงเรือน เห็นว่าอันตารางคอยขับไปเลี้ยงนะ ไฟดับน้อยเดียวนึกว่าตายจะว่ามันบอก
กินตามนี่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปกินให้เบิ่งกับเบิ่งนี่พี่น้องมันจักสิพากันไปหาอิหยัง ฝนก็ตก ไปไสก็บ่ได้พี่น้อง
อันนี้
ทุกอีหลีได้มือนี้นะ พอแต่ว่าสว่างหน่อยนึงก็จ้า
โอ้
จ้ามาเลย
ซีสแลก ลงซีสแลกไปได้พี่น้องเอ้ย
จ้า
คักแน่
ได้
เอาเฮ้ยเอาเนี่ย นี่ก็ซีสแลกเนี่ยก็ซีสแลกตัวเก้านั่นล่ะ แต่ได้จ้างก็ไม่เชื่อ
จ้า
ปวดแขนปวดขาด้วย
นะครับลืมปิดฝาหม้อ
ลาย
ฝาหม้อมีอยู่ตัวนี้นะ
บ่ปินไปได้เลย
หมอตัวนี้บ่มี บ่ได้เอาลงมา
อ๋อว่าแต่ได้โมได้โมปีนี้มีได้จักถือ
ยังเฮ้ย
มา
อ่านไว้อยู่บ่
เอาทีละอย่าง
อะไรก็ว่าเบิร์ดอะไรก็เบิร์ดพี่น้องจ้าบ่ทันได้เบิร์ดเดือนซ้ำนี่นะเงินเดือนก็เบิร์ด
หายจอยแล้วจ้า
อยากได้เตียงพอได้ให้หมู่นั่งหมอปัดพอได้ใส่อยู่
เดือนหน้าจังเสียว ใส่ได้ใส่ของเอ๋ยของพี่นาง
ก็ใส่ของเอื้อย
ก็พอได้ใส่อยู่
ใส่ของพี่นาง
พอได้ใส่อยู่ใส่ให้เอกจ้า
หมอก็ของพี่นาง หมอหนึ่งก็ยังแมนอยู่แต่ว่า อัน พวกอันอีหยัง
บ้านเรามาอยู่ห้องจังซื้อไม่เบิด
อันใด
ซื้อเทศแล้ว
เมื่อมันก็สิได้ซื้อแทนแต่แล้วเฮ้ยเฮาใส่หูเขาเปื่อยแล้ว
เอาใส่จนว่าสิบ่เบิดแหละ
มันสิเบิร์ดแล้วได้บอกโอ้โหบอกกับไปเบิร์ดแล้วได้
เออ
เฮาใส่มานี่ก็สิซอกพอ2 ปีแล้วได้นี่
จ้าอีกจักหน่อยพี่น้องให้หมอพดก่อน มาพี่น้องจ้าสูตรความอร่อยนะตรงนี้พี่น้อง นี่จ้า ลงไปจ้า
นี่เจ้าคือเหมียวในกระปุกมันนะ
เอา พอบริเห็นได้น้ำเอามาในกระปุกนะสามา
กูมันเบิดแล้ว
เอาจะไม่เทเซอร์บ่
นะ
บ่
เอาที่ใส่ให้แน่
มันเนี้ยเทเซอร์ตัว
บ่ทันได้เทพี่กระปุกมันยังเปียกอยู่
โอ๊ยโอ๊ย ล้างมือก็แตกพอแห้ง
เอา
เจาะโลนะ
เจาะโลด
เจาะแล้ว
ก็สิเจาะ
ถอกลงเลย จ้าใส่ลายแสบลายใส่หน่อยแสบหน่อยพี่น้องโอ้ยตัวนี้ละ
กูมันเน้นกันตัวนี้แหละนี่ โอ
<laughs> เบิดแส้บน้ำตนใน
ยเจ้าเมื่อเช้านะโหตกหมอนมันจะคาตื่นมาและขัดคอ
โอ้ ยจะบแบกมอนไปตากแดด
มีแดดในคอยตาอยู่
อะไรเฮ้ย
<laughs> ใส่ลงไปลงไป
เออบ่มีขนมอ่ะ
ขนมไม่มี
ลงไปเฮ้ยเอาลงไป
นี่คือบ่ในตู้ไปเบิ่ง
เอาพ่อบอกก่อนพ่อก่อนมันไปเบิ่งขนมอยู่
เขาบอกเขาเห็นในตู้อยู่
นะจ๊ะเอาหาหมอพดอีกก่อนบาทหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่ง ขนมกับบ่แม่นอัน
มาพี่น้องมาปรุงจ้า
เอาข้อไม่ซื้อเบิ้ง
มาเบิ่งไก่กันจ้าพี่น้อง เบิ่งไก่อะจ้า
เคาะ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 
ผงวิเศษต้องได้ใส่แล้วพี่น้อง
ไม่ใส่อะไร
ผงวิเศษต้องได้ใส่นะคะจากน้อยหนึ่งนะคะบวงซูนพูนหนึ่งก็พอ
เคาะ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 
ไอเชฟอาจเพิ่นต้มมันกินคือเก่าพี่น้อง
จ้า
ต้มแซ่บเปียกนะ
แล้วจะว่าบ่อยากเฮ็ดบ่อยากเฮ็ดนะคันได้เฮ็ดแล้วมันยาก
จ้า
เอาเยอะ
เอาอย่าง
จองแจงจองแจง ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้ะพี่น้อง
ขอยก็ขมุกขมุนอยู่กับอันข้าวอ้าย เฮ็ดเตียงจ้า
จ้า
เซาะแป้นจ้าแต่บ่ได้ถ่ายคลิปมันดะเสียงดัง
มันได้ ใส่น้ำมันหอยลงไปจักซองซ้อนพี่น้อง
มันเสียงดังแวกแวกอยู่ก็เลยคือเอฟซีก็คือสีหนวกหูนั่นแหละเลยบ่ถ่ายจ้ะบ่จักตัดเล็กบ่จักเซาะแป้น เลยยาซะ
ชาเขียวจ้า ใส่ลายพี่น้องจ้ามันสิเค็มเกิดจะตื่มกำลัง ตอนนี้ก็อ่อน กำลังอกเอกอกเอกพี่น้องเอ้ยมันย่านเค็มอยู่เบิ่งแรงใส่น้ำมันหอยลายโพด
ก็จะดื่มน้ำ
นะพี่น้อง อีกบาทหนึ่งพี่น้อง
เตรียมพร้อมจ้า
มาจากสวัสดีจ้าผักบงลงไปพี่น้องจ้ามือนี้เขามีผักบงพี่น้อง
มีคู่มืออยู่แต่ว่าเธอบ่ได้ไปทางนั้น <laughs> ผักบงอันมันขึ้นแต่ลบ
พี่น้อง มักถั่วเบิดแล้ว
เบิดละเธอ
จับกับปงกับปีเนาะ
เบิดแล้วมักโทนั้น
มาจ้า
ว่าสิปลูกใหม่กับมื้อนั้นละมื้อนี้อยู่
พี่น้องเอ้ย นั้นมือนี้แล้วก็บ่ได้ปลูก
ผล บ่ลอยแล้วมาอีหยังนี่
ฉันว่าเบิดฉันว่าสิเบิดหลายๆคนนะเนาะคำว่าตัวนี้คำว่าอัน เบิดสุดนี่นะกับบ่เบิดกับ
หัวลมหัวหน้าออกเนาะตอนเช้ามาหนาวหนาว คือสิเบิดแล้วแบบ
ก็คือทรงสีเริ่มหนาวแล้ว
เบิดก็ดีคือกันเพราะว่าน้ำหน้าค่อยก็พอดีอยู่ดอกพอดีข้าวออกมันสิเบิด
สิฮอดเก็บเขาเองแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดยามแรกอีกแล้วแล้วก็ฮอดอัน
อู้ยคนเดียวมันฮอดได้ไปเขาจะไปขุดกบ <laughs> ขุดกบอีแล้วเนี่ยม่วนม่วน
ม่วนมีดอกมันคุดนะ จริงๆออกเกี่ยวขาวเกี่ยวน้ำนี่
โอ้ยจักตัดเอารถเธอ
ตัดอยู่มันแหกบัวแล้วจากเธอ
บ่แล้วจังใดคนหลายกระดอปีนี้ ปีอ้ายบ่ทันไปแล้ววะ
บอ
เอาเส้นลงไปแล้วนะจ้าทุกคน
เส้นลงก่อนพี่น้องเอ้ย ถุง1 กิโลจ้ะ กินกัน 3 คน
3 คนกินกิโลหนึ่ง
<laughs> กินกิโลหนึ่งพี่น้อง
แต่ก็บ่เบิดดอกจ้ะ
แต่ก็บอกเบิร์ก็กินมื้ออื่นมื้อใหม่
กินมื้อใหม่อีก
เท่านั้นเลยพี่น้อง1 กิโลก็กินเบิดกันแล้วมันตายเด้อ แต่ว่ากินแต่ละเทื่อนะกินอยู่นี่บัดเมื่อไรคือทอดจ้อยจ้อย
เจ๊ หิวอีกแล้ว จะต้องเอามื้อนี้
มื้อนี้ฉันสิห่ออยู่ คันบอกกินเบิดก่อนนะจ๊ะ
จ้าไผก็ห้างทองซะอยู่บ่ทันกินข้าว
ห่างทอง มื้อนี้นะห่างทองใส่ลีลอ
เพิ่นว่า ฮะ
ฮะ
เพิ่นว่าอาร์ตี้นะแค่น้องบ่ต้มข้าวเปียกให้กินบ่
อยากกินเผลอเดี๋ยวนี้
ปั๊บมันแซ่บพอดี
เออเส้นน้อย
อืม
เส้นน้อยแซ่บอยู่คันเส้นใหญ่บ่
น้อยจ้ะ เฮาสิบ่ลวกเปื่อยปานใดพี่น้องเพราะว่าไปแล้วมันสิอืด นี่จ้า
เส้นเน้นๆก็มันคือเป็นเงา
อันนั้นเป็นเงา สักหน่อยพี่น้องเอ้ย
จักหน่อยจักหน่อย
มาพี่น้องจ้าแล้วเสร็จสิ้นจ้าตอนนี้ก็สิหาทอดปลากระเทียมใส่ก่อนพี่น้องจ้าตอนนี้ก็สิปรุงแล้วจักหน่อยเพราะว่าเส้นมันสิเปื่อยแห้งเนาะพี่น้อง ยั่วๆจ้าตามมีตามเกิดเนาะพี่น้องลูกชิ้นนะก็บ่มีมื้อนี้ ไป มาจ้าพี่น้องจ้า ได้เรียบร้อยซอยแรมจ้า หม้อหนึ่งพี่น้องก็ง่ายเติบอยู่ จ้าเราก็ไม่มีอะไรมากมายจ้าใส่ตามมีตามเกิดของเราไปนะจ๊ะส่วนน้ำตาลก็ใส่เอาเองเนาะ ของใครของมันเอา ถอดผักเทียมถอดผักพริกเรียบร้อยพี่น้องจ้า แต่งไป
กระโตกเอาแล้ว
นะคะออกไปแล้ว มาลงใกล้ๆพี่น้องบัดนึง นี่จ้าพี่น้องผักหอมเขากับบ่มีมื้อนี้เขาสิใส่ขิงเอา นะจ๊ะ
หอมบ่มี
หอมไม่มีจ้าวันนี้หอมอะไรก็ไม่มีจ้า นี่ เอาไปซีมซะได้นี่ก็ได้
เออนะมาปรุงเลยเนาะ มาพี่น้องเอาอันนี้ลงซอยกันซะก่อนจากจะกินข้าว แต่ว่าก่อนอื่นเ
ปีเตียงก่อนพี่น้องเอ้ย
อาอันนี้ลงก่อนนะพี่น้องเพราะว่าเบื่อก็อยากล้างมือทีเดียวนะทุกคน แล้วกินเผาเลยนะ
พี่น้องเอ้ยคำบอกเห็นมึงคำบอกเห็นโลกคลิปมืออื่นน่ะบ่ต้องสงสัยนะจ๊ะ
เสียงภาพ
บ่ เมาสีจ้ะ
อุ้ย
คนกีฬาเมา
กีฬาเมา
พี่น้อง จะอยากจอดแสงจอดงานกัน
ได้บ่
อย่าพาฉันแกะมันก็ได้ครับ แกะไม่ได้
เขาสิบ่งัดตัวนี้แห้งมันสิบ่อันนั้นบ่วะ
มันจะบอกแงบกว่าเฮ้ย
บ่แงบดอก
แต่เสียวอากาศเลย
เออ
ตัวนี้ลงมาแล้ว
ไปนะ อึ๊บ
เอ้าไป
อ๋อติดอูมันไม่ได้
บ่ได้แล้วเธอ เธอได้ไหม
ได้ไหม
ฉันยันแต่มันแงบบ่ได้ยังไงชนะ
มันบ่เงียบดอกคือมันเล็ก ไปครับ
โอ้แงบไปได้กลัว เอ้า
ครับ
เออ
ไปนะ
เออ
รับไป
ลงเลย
แล้วพลิกเสือ
อย่า
เออ
เปื้อนตามสูงจ้ะ
มันพื้นบดอันนี้
ไม่สั่งกัน
พื้นไม่สั่งกัน
สีกะเออ
สาว
เอ้า ไม่จับเลย แล้วพี่น้องเว้ย ออกมาติดคือเก่าเลยจ้ะเสียงบักง่ายเลยพี่น้อง
ติดนะก็เลยนะ
เฮ็ดยังไงกระดอกกระดี่
หาล้างมือก่อนพี่น้อง กำลังเก็บความละเอียดจ้ะพี่น้องจ้าส่วนตัวเทิงนี่เพิ่นใส่อัน
รีเทนเนอร์เฮ้ย
บอกเอ้ย
สแล็ก
<laughs> สีสแลกพี่น้อง มาเคลือบเอานะจ๊ะตัวเทิงนี่
สีสแล็ก นี่คือตัวนี้
ได้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องจ้า กสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้กันแล้วกันถ้าติดตามตอน
สบายดีเด้
กินที่ซ่องบ่เอื้อเด้อพี่น้องจ้าไปแล
อ ไปพี่น้อง
้วสบายดีจ้า
เจ้าเอาเจ้าเจ้าเอาเจ้า